เนาะไปกันต่อที่น้องไมกี้ค่ะ คนนี้ก็ความสามารถรอบด้านนะคะ โด่งดังปังจากละครช่องสามแต่ตอนนี้ไปโผล่ทำพิธีกรอีกช่องนึง เอ้าแฟนๆก็ตกใจต้องอัปเดตกันหน่อยค่ะ
หลายๆคนอาจจะคิดว่าผมมาทำรายการนี้ช่อง Workpoint ผมออกมาจากไม่ไม่ใช่ครับผมยังเหลือสัญญาอีกเยอะเลยครับ จริง ๆ รู้สึกขอบคุณทางช่องสามมากๆ คือตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะให้มาทำด้วยซ้ำครับผมอันนี้ดีใจดีใจมากแล้วผมรู้สึกว่าผมโชคดีก็ทางช่องสามเองเนี่ยใจดีมากๆก็ให้โอกาสผมได้มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
ยืนยันยังภักดีกับต้นสังกัดวิกสามพระรามสี่ค่ะ พระเอกหน้าหวานไมกี้ ปณิธาน ที่เซอร์ไพรส์หนักมากเมื่อโผล่มารับงานพิธีกรข้ามช่อง จนแฟนละครตกใจ คิดว่าโบกมือลาบ้านเก่าตามรอยเพื่อนร่วมรุ่นอย่างหนุ่มเทศไมรอนซะแล้ว แต่ไมกี้ย้ำ นอกจากสัญญายังเหลืออีกยาวๆ ก็ยังมีโปรเจกต์ละครให้แฟนๆ ได้ชมกันแบบจุกๆ ส่วนงานพิธีกรก็ถือว่าชิมลางท้าทายความสามารถ ก็เลยของงัดทักษะ entertain สมัยเรียนมหาวิทยาลัย มาใช้อย่างเต็มที่ โดยยกให้ดีเจนุ้ยธนวัฒน์เจ้าของรางวัลพิธีกรแห่งปี Nine Entertain Awards คนล่าสุดเป็นต้นแบบ รวมถึงลีลาการหัวเราะแบบเนี้ย
ไม่ได้ซ้อมขนาดแบบว่าอยู่บ้านแล้ว ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นครับ แล้วผมไม่เคยมายืนตรงนี้แล้วได้จับไมค์ลอยมาก่อน มันมันมันน่าตื่นเต้นและสนุกมาก ถามว่ากดดันไหมกดดันครับ ผมอยากให้มันออกมาดีที่สุด แล้วก็อยากให้รายการมันลื่นไหล smooth แล้วก็คนดูสามารถอินกับรายการนี้ได้ ภาพพิธีกรในหัวผมก็จะเป็นทางการมากๆ ต้องอ่านสคริปต์ ต้องมาคอยแบบลำดับขั้นตอนเหตุการณ์พิธีการทางการ แล้วก็มีภาษาของพิธีกรที่เขาชอบพูดกันอ่ะ
ไมกี้บอกว่างานพิธีกรยากไม่แพ้งานแสดงค่ะ เพราะนอกจากต้องทำความเข้าใจกับบทแล้ว ยังต้องออกเสียงควบกล้ำให้ชัด และต้องมีปฏิภาณไหวพริบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ จึงหวังว่าทักษะการแสดงและการเป็นพิธีกร จะช่วยส่งเสริมและพัฒนาตัวเองได้ค่ะ
เอ็นดูพิธีกรมือใหม่แต่ไมกี้ทำได้ดีทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ติดตามผลงานในรูปแบบของพิธีกรของไมกี้กันนะคะส่วน